อาจารย์คะ หลักสูตรวิศวกรรมการออกแบบไมโครอิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างเหรอคะ
ครับก็จะเรียนเกี่ยวกับพวกการออกแบบแล้วก็สร้างอุปกรณ์ที่ใช้ในการรันโปรแกรมต่างๆรวมทั้งพวก AI นะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ที่เป็นเซ็นเซอร์เก็บข้อมูลต่างๆที่มาจากสิ่งแวดล้อมแล้วก็แปลงให้เป็นข้อมูลทางดิจิทัลหรือว่าเป็นพวกระบบส่งข้อมูลผ่านโครงข่ายไร้สายพวกนี้ครับพวกนี้ก็จะมีความสำคัญต่ออนาคตเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีก็จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตครับ
แล้วถ้าจบหลักสูตรนี้ไปแล้วสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะ
ครับก็จะเป็นพวกนักออกแบบสินค้าที่เกี่ยวกับทางเทคโนโลยีนะครับที่ต้องใช้ใน ชีวิตประจำวันมากขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ใช้ในพวกรถ EV หรือกับพวกAI อะไรประเภทนี้นะครับแล้วก็อาชีพก็จะมีหลากหลายทั้งเป็นนักออกแบบในบริษัทนะครับเป็นมีในปัจจุบันก็มีบริษัทข้ามชาติที่มาลงทุนในประเทศไทยเยอะเลยแล้วก็อาจจะเป็นนักวิจัยนะครับหรือไม่งั้นก็อีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการไปทำงานในต่างประเทศครับ
เรียนวิศวะสไตล์เยอรมัน เจอกันที่ TGGS